เที่ยวกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะพาไปย้อนเวลาสู่ยุคไดโนเสาร์ครับในงานมหกรรมจูราสสิคปาร์คร้อยแก่ จูราสสิคปาร์คร้อยแก่นสารสินธุ์นี่นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็นักเรียนนักศึกษา ไปร่วมขบวนแห่จูราสสิกแฟนซีในงานมหกรรมจูราสสิคพาร์คร้อยแก่นสารสินธุ์ ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พบโครงกระดูกของไดโนเสาร์หลายแห่งโดยงานมหกรรมจูราสสิคพาร์คร้อยแก่นสารสินธุ์จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาของกลุ่มจังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางรวมทั้งเสริมการท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลก และก็ส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกการรักการหวงแหนและการปกป้องคุ้มครองทางวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กิจกรรมภายในงานนะครับนอกจากขบวนแห่จูราสสิกแฟนซีก็ยังมีงานเสวนาทางวิชาการจูราสสิคพาร์ค สู่จูราสสิกไทยแลนด์การแข่งขันประกวดแบบไดโนเสาร์ดีไซน์การแข่งขันประกวดออกแบบแอนิเมชันจากเด็กและเยาวชนการประกวดทำขนมไดโนเสาร์โบราณ กิจกรรมการเวิร์กช็อปการศิลปะการรับชมสารคดีต่างๆรวมทั้งมีตลาดจูราสสิคปาร์คบูธสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอาหารพื้นเมืองของฝากของที่ระลึกจำนวนมากนะครับ ผู้สนใจท่านไปเที่ยวชมงานได้ ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 29 มิถุนายนที่ลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่านะครับ